การทำ Speed Team โครงการนี้นะครับเป็นการสำรวจกลุ่มเป้าหมายที่ผู้บริโภคนมทั่วประเทศไทยนะครับเราจะส่ง Speed Team ไทยเดนมาร์กชุดนี้นะครับออกไปสู่ร้านค้าผู้บริโภคทั้งหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจเอกชนทั้งหมด
สำหรับกิจกรรม Speed Team นะครับก็จัดขึ้นเพื่อเพิ่มยอดจำหน่ายนะครับแล้วก็เป็นการกระชับความสัมพันธ์ที่ดีกับร้านค้านะครับอีกทั้งเป็นการวางผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยให้ครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับทำให้ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างทันท่วงทีนะครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ ในส่วนของทีมงานของเราเนี่ยจะเข้าไปสอบถามความต้องการใช้ผลิตภัณฑ์นมของไทยเดนมาร์กว่าร้านนี้ใช้ในจำนวนเท่าไหร่ต่อเดือนแล้วเขาซื้อจากที่ไหนแล้วก็เราก็จะมีการที่จะทำพิกัดเพื่อที่จะทำตัวนี้เป็นฐานข้อมูลสำหรับในโอกาสต่อไปที่เราจะเข้ามาเยี่ยมในส่วนของลูกค้าของเราอีกครับผม
ส่วนมากเด็กชอบช็อกโกแลตไปหาซื้อตามตลาดบางทีก็ไม่ค่อยมี
จะเป็นเด็กนักเรียนเนี่ยแล้วก็หลานกิน หลานไปโรงเรียนก็กินนมกัน
ของเรามีผลิตภัณฑ์นมที่เป็นรสชาติใหม่ครับเป็นรสมะม่วงมหาชนกจริงๆเราทำสองรสครับผมมีรสเผือกอีกรสหนึ่งก็อร่อยครับผมก็อยากจะให้ลองชิมดูนะครับ ก็รู้สึกดีใจครับผมว่าคนในพื้นที่แล้วก็เด็กๆที่นี่ได้ทานนมโคสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของไทยเดนมาร์กด้วยครับ
กิจกรรมส่งเสริมการขายของอสคครั้งนี้ช่วยในการกระตุ้นยอดขายเพิ่มยอดขายให้กับบริษัทแล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการขายที่ทางบริษัทยังเข้าไม่ถึง อยากให้ทางอสคจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับ
หวังว่าโครงการไทยเดนมาร์ก Speed Team จะเป็นผลสำเร็จให้กับอสคอีกด้านหนึ่งในช่องการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กครับผม